กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 16 คลองสามวาพรรคเพื่อไทยครับ ดีใจที่ได้เจอท่านประธานผมคาดว่าท่านประธานคงจำได้ ผมเคยอภิปรายเรื่องนี้ที่ท่านประธานให้ความสนใจก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำของพี่น้องในภาคตะวันออกที่สัตหีบไม่แน่ใจว่าท่านประธานจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ มันกลับมาอีกแล้วท่านประธานครับ ความเหลื่อมล้ำที่ว่านี้ก็คือการใช้ตัวบทกฎหมาย ซึ่งผมยังเชื่อว่าขัดรัฐธรรมนูญนะครับที่เราเคยพูดอยู่เสมอว่า ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งเดียวไม่สามารถแบ่งแยกได้ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ กฎหมายก็ต้องใช้ด้วยกันทั้งหมด ถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเงินกู้ที่เกี่ยวข้องกับ3 พรก.ฉบับนี้ ท่านประธานครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งได้รับเรื่องร้องเรียน จากพี่น้อง คนไทยเหมือนกันนะถือบัตรประชาชนคนไทยแต่ได้รับการเยียวยาเป็นความเหลื่อมล้ำไม่เท่ากันครับ หมายความว่าอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับท่านจำเรื่องไฟฟ้าสัตหีบได้ไหมครับ จนถึงวันนี้รัฐสภาไม่มีใครสนใจเลยนะฮะที่จะแก้ไขปัญหา ท่านนายกอยู่ที่ไหนท่านฟังนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ท่านเพราะท่านนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหม ผมไม่ได้ไปทุบหม้อข้าวของทหารเรือนะครับแต่อยากจะสะท้อนปัญหาแบบนี้ว่ามันเกิดขึ้นในสังคมไทยและต้องแก้ไขด้วยงบประมาณแผ่นดิน ท่านประธานครับ เขาร้องมาอย่างนี้ครับว่าการช่วยเหลือในช่วงที่ค่าไฟแพง หลายท่านคงทราบดีนะครับ2 เดือนที่แล้วเนี่ยค่าไฟบินมาเนี่ยจะเป็นลมขนาดเปิดแอร์เย็นๆจะเป็นลมครับ บ้านผมนี่ 5-6 พันว่าเยอะแล้ว เมษาพฤษภาที่ผ่านมาซัดไป 12,000 ท่านประธานครับ เดชะบุญครับพอมาดูใบเสร็จ ท่านประธานเขาลดให้ 3% นะ100ลด3 บาท 1,000ลด30ก็เดชะบุญครับได้ลดไป200กว่าบาท ก็พอบรรเทาได้ แก้คลายร้อนได้เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการลดของรัฐบาลที่ออกเป็นมติครม.ไปแล้วก็ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เป็นภูมิภาคการไฟฟ้าประมาณ 3,500 ล้านบาทเป็นนครหลวงประมาณ 1,500 ล้านบาท ปรากฏว่าคนที่อำเภอสัตหีบท่านประธานที่เคารพครับ ไม่ได้แม้แต่สตังค์แดงเดียว เนี่ยประเทศไทยท่านประธานครับ ปรากฏว่าเขาถามมาที่คณะกรรมาธิการซึ่งผมเป็นประธานอยู่นะครับ คณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุน ท่านประธานครับผมไม่เอ่ยชื่อเขานะครับผู้ที่ร้องมาเขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำใช้ไฟฟ้าในเขตอำเภอสัตหีบประเทศไทยนะ ไม่ได้เป็นประเทศสารขันที่ไหน เขาบอกว่าที่นี่เขาไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในมาตรการเดียวกับการไฟฟ้าภูมิภาค แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ พูดง่ายก็คือเขาไม่ได้รับ 3% ท่านประธานครับ ผมกำลังจะบอกผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ถ้าท่านบอกว่าท่านมาตามระบอบประชาธิปไตยแล้วไม่ได้ยึดอำนาจเอาปืนเอารถถังออกมาไปยึดอำนาจเขาท่านต้องแก้ไขเรื่องนี้นะ จิรายุพูดหลายรอบทั้งที่ไม่ใช่ผู้แทนราษฎรของจังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบเสียด้วยซ้ำแต่ว่าเขามาร้องเขาร้องคณะผมตลอดท่านประธานครับ เขาร้องต่อท่านประธานครับ กรณีดังกล่าวนี้เนี่ยชาวอำเภอสัตหีบไปขอรับคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าก็ยังไม่ได้รับและคลุมเครือไม่ชัดเจนและก็เงียบหายไป 1.3 ครับการใช้บริการไฟฟ้าที่สัตหีบ ไฟเดี๋ยวก็ดับบ้างตกบ้างผมนึกถึงสมัยตอนเด็กๆกันท่านประธานครับที่บ้านมักจะเตรียมเทียนไว้ ไฟฉายต้องอยู่ข้างหัวนอน นี่ 2565 2020 แล้ว ทำไมเหรอครับจึงเกิดปัญหาแบบนี้ รัฐมนตรีมหาดไทยบอกอ้าวซวยแล้วการไฟฟ้าภูมิภาคหรือเปล่าไม่ใช่ท่านประธานครับ งบเยียวยาทั้งหลายที่ท่านกู้ไปเนี่ยท่านต้องไปเยียวยาคนที่เขาอกหักก่อน ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาท่านประธานที่เคารพครับ คนอำเภอสัตหีบเป็นอำเภอเดียวของสยามประเทศหรือไทยแลนด์ประเทศนี้ครับ ที่ขอใช้ไฟฟ้าจากมิเตอร์ไฟฟ้าของกองทัพเรือ ท่านประธานจำได้ใช่ไหมฮะที่ผมเคยอภิปราย เนี่ยเรื่องอย่างเนี้ย ท่านประธานและพี่น้องประชาชนที่เคยเดินทางไปพัทยานี่ครับท่านวิ่งตรงพัทยาไป ผ่านจอมเทียนไปซ้ายมือจะเป็นสวนนงนุชวัดญาณสังวรเนี่ยตั้งแต่สวนนงนุชเป็นต้นไปเนี่ยแหละครับ ไปจนถึงสัตหีบนู่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมศูนย์การ์ตูนเน็ตเวิร์กห้างสรรพสินค้าแมคโครโลตัสอะไรเยอะแยะแต่นั้นขอใช้ไฟฟ้าจากทหารเรือนะครับท่านประธานครับ อ่ะ ซวยตรงไหนล่ะครับพอขอไฟฟ้าจากทหารเรือปรากฏว่า นโยบายรัฐบาลไม่ครอบคลุมครับทหารเรือบอกว่าไม่เกี่ยว สวัสดิการทหารเรือก็เลยไม่ได้ลด 3% เนี่ยท่านประธานครับ คำถามคือถ้าอย่างนั้นรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านกู้เงินมา4-5 แสนล้านเนี่ยท่านไปแก้ไขปัญหานี้นะครับ และที่น่าแปลกใจก็คือเขาเสียภาษี 7% เต็มเท่ากับพวกผมเนี่ยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเขาร้องต่อครับว่าเมื่อท่านกู้เงินแล้วเนี่ยท่านต้องไปเยียวยาและท่านสั่งการครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นในแผ่นดินเราครับ ไม่ได้ไปทุบหม้อข้าวของกองทัพเรือครับแต่ว่ากระบวนการของการเวลามันเปลี่ยนผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านต้องแก้ไขระเบียบ แก้ไขพระราชบัญญัติบางตัวได้แล้ว หรือถ้าท่านได้ยินผมอภิปรายท่านต้องเรียกและเจ้าหน้าที่มาดูซิเฮ้ยทำไมเขาไม่ได้กี่ครัวเรือน 3% ไม่กี่สตางค์ท่านประธานครับ ทุกวันนี้ที่เขาบอกไฟติดติดดับดับตกตกดับดับแถมไปขอค่ามิเตอร์คืนก็ยังงงๆเพราะใช้กฎหมายคนละตัวกฎหมายคนละฉบับประเทศนี้ก็มีนะครับ เราย้อนความกลับไป อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองท่านประธานครับ สมัยก่อนเนี่ยขึ้นกับกองทัพเรือขอไฟฟ้าเหมือนกันในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ปรากฏว่าไปต่อสู้มีทั้งผู้อนุรักษ์นิยมผมไม่อยากเรียกคำว่าเอ็นกันแล้วกันนะครับ จนกระทั่งบ้านฉางเนี่ยหลุดออกจากเขตพิเศษที่จะต้องไปขอไฟฟ้าจากกองทัพเรือ แล้วยังไงล่ะฮะเขาก็ได้รับ 3% ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครับท่านลองถามผบ.ทร.สิครับ ผมเคยเรียกกองทัพเรือมาชี้แจงแล้วก็นำเรียนในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในฐานะตัวแทนประชาชนทั้งที่ผมไม่ใช่คนสัตหีบ ผมไม่ใช่สสสัตหีบแต่ปัญหาแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทยท่านประธานครับ นอกจากนี้ครับ ผู้ร้องบอกว่าเมื่อรัฐบาลมีการกู้เงิน ในพรกฉุกเฉินโทษครับในพรกต่างๆในการกู้เงินแก้สถานการณ์โควิดเนี่ย เป็นเงิน 500,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ ท่านเยียวยาครบถ้วนกระบวนความหรือยังท่านได้กันงบประมาณเหล่านี้ ไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องที่ไม่ได้รับหรือเปล่าเมื่อกี้ไฟฟ้านะท่านประธานครับ ท่านต้องเยียวยานะครับ นี่รวมไปถึง เรื่องของประปาด้วยท่านประธานครับ ประปาก็เช่นเดียวกันนะครับผู้ร้องบอกว่า มาตรการการช่วยเหลือด้านน้ำประปาซึ่งแน่นอนครับอันนี้เป็นคู่ค้ากับการประปาส่วนภูมิภาค ประเด็นใกล้เคียงกันเลยครับการขอรับเงินค่าประกันมิเตอร์และความชัดเจนในการประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ความมั่นคงในการ ใช้น้ำในเขตให้บริการบ้างก็ไหลบ้างก็ไม่ไหล ตุ่มเนี่ยสมัยก่อนบ้านผมเนี่ยท่านประธานครับขณะอยู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เกิดเนี่ยคุณแม่ยังต้องเตรียมตุ่ม ไปบ้านเพื่อนที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาเตรียมโอ่งใหญ่ๆผมเรียกไม่ถูกครับที่สูงท่วมตัว หน้าฝนก็ลองน้ำมาหวานอมขมกลืนก็ต้องถือก็ต้องดื่ม เมืองไทยยังมีแบบนี้ฮะ เนี่ยเขาก็บอกเขาไม่ได้รับการชดเชยและท่านกู้เงินแทบตาย 550,000 ล้านบาท พี่น้องประชาชนครับ ไม่รู้ท่านก็ต้องรู้นะฮะ คนสัตหีบเดือดร้อนเหลือเกิน ทนไม่ไหวแล้วบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยท่านนายกถ้าเข้ากรุงเทพมหานครมาสัก1,000 คนเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ ท่านประธานที่เคารพครับ การกู้เงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันเนี่ย และสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะหยุดแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนครับหยุดในที่นี้หมายถึงว่า 3% ไม่มีแล้วนะฮะ เราทิ้งกันเราไม่ทิ้งกัน ไม่มีแล้วนะครับ 5,000 บาท ประกันสังคม ถามจนมอมเตาไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ เชิญมาชี้แจงในที่ประชุมกรรมาธิการก็ให้รองปลัดมา ตอบกันไม่รู้เรื่องท่านประธานครับ สุดท้ายท่านประธานทราบไหมครับว่าเงินเยียวยาที่เป็นพรกแบบนี้เนี่ยผมอภิปรายถ้าไม่อยากถ้าไม่จำเป็นผมไม่ลุกขึ้นมาหรอกครับ และท่านรู้ไหมครับว่าเงินประกันสังคมผู้ประกันตนท่านประธานครับ วันนี้เขาส่งประกันสังคม เขาไปขอประกันสังคมประกันสังคมบอกว่าไงรู้ไหมครับ ยังไม่ครบกำหนดหมายถึงว่าส่งไปยังไม่ครบเงื่อนไขอ้าวถ้าไม่ครบเงื่อนไข ก็ไปขอใครล่ะครับก็ไปขอเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมฮะเพื่อไปรับเงินเยียวยา 5,000 พอไปรัฐมนตรีคลัง ตอบว่าไงรู้ไหมครับท่านประธานครับเอาเธอก็ไปขอที่ประกันสังคมสิ เนี่ยฮะราชการไทยไหนปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ไหนล่ะครับ สุดท้ายวันนี้ความซวยมาบังเกิดให้กับคนที่ถือประกันสังคมไปทำงานบริษัทโดนหักทุกเดือนติ้งติ้งติ้ง ไปขอประกันสังคมประกันสังคมบอกไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไข พอจะไปรับเงินเยียวยาของรัฐบาลทางนู้นบอกว่าเอาก็คุณมีประกันสังคม นี่อะไรท่านประธานที่เคารพครับ สภาผู้แทนราษฎรมันจึงเป็นที่อภิปรายและพูดคุยกันเพื่อให้แก้ปัญหา ผมฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องสัตหีบเนี่ยพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก การเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วครับ เราต้องแก้ไขกฎหมาย อะไรที่ทำได้ดีท่านบอกว่าเฮ้ยส่วนที่เป็นเอกชนท่านก็ให้การไฟฟ้าเข้าบริหารจัดการไป ถึงเวลาโลกมันก็เปลี่ยนไปครับหรือถ้าท่านบอกอ้ำไม่เป็นไรเรื่องความมั่นคงเถียงกับจิรายุและเถียงไม่จบ ท่านก็เยียวยาเข้าไปครับท่านนายกครับ วันนี้ชาวสัตหีบเดือดร้อนนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สุดท้ายปลายทางเลยครับ ผมจะบอกท่านว่า กรณีการกู้เงินนี้เนี่ย ไม่มีใครติดใจครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ถ้ารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 5-6 ปีที่ผ่านมาท่านทำงบประมาณแบบเกินดุลอย่างน้อยปีละ100,000 ล้าน เราก็ไม่ต้องกู้ครบ1 ล้านล้านบาทครับ และที่สำคัญนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับการตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ครับ เพราะมันมีคนส่งเสียงมาเป็นระยะระยะว่าทำโครงการ พวกผมไม่มีปัญหาครับเพราะผมไม่เคยรู้เรื่องกับรัฐบาลเขาว่าเขาทำโครงการอะไร มีหน้าที่ตรวจสอบก็ตรวจสอบกันไป แต่อย่าเอาไปเคลียร์ปัญหาภายในมุ้งภายในก๊กของพวกท่านก็แล้วกัน พวกผมก็จะติดตามตรวจสอบและขอฝากสุดท้ายไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกครับ ท่านนายกประยุทธ์ครับ ท่านช่วยเหลือพี่น้องที่เขาไม่ได้เงินเยียวยาด้วยนะครับ ท่านช่วยเหลือพี่น้องที่มันมีกฎหมายเหลื่อมล้ำแบบนี้ในประเทศไทยด้วยครับ ท่านเป็นทหารนะครับ ท่านดูแลพี่น้องประชาชนท่านเป็นอดีตทหารท่านเป็นนายกรัฐมนตรี สุดท้ายก็ขอฝากไปยังนายกรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนและขอเสนอที่จะเห็นด้วยในการตั้งคณะกรรมาธิการในการติดตามตรวจสอบในการกู้เงินในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านประธานครับ